วันนี้เราก็เลยจะมารีวิววิธีการเก็บเต็นท์ให้ดูกันทั้งของตัว tarp แล้วก็ตัวเต็นท์เลยนะครับ
Beetle Tarp เนี่ยก็จะมีตัวเกี่ยวตรงนี้นะฮะที่มันจะเป็นตัว connection กับเต็นท์นะครับปลดเสานี้ออกมาแล้วนะครับ ก็ พับเก็บได้เลย ก็ดึงแยกออกจากกันได้เลย อันนี้ถัดมาเราจะมาเริ่มเก็บ tarp กันนะครับ ตัวนี้ เอาตะเข็บตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับ ก็เหมือนเราพับให้เห็นตะเข็บตัวนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ถ้าเกิดเก็บคนเดียวก็สะบัด
สวัสดีครับ Santa Channel นะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเก็บเต็นท์กันให้ดูนะครับ ก็หลังจากที่คลิปเราออกไปเป็นคลิปรีวิวตัวเต็นท์ DOD The One Touch Tent ตัวนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับขอเข้ามาว่าถ้าเป็นเวลาเราเก็บเต็นท์เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมารีวิววิธีการเก็บเต็นท์ให้ดูกันทั้งของตัว tarp แล้วก็ตัวเต็นท์เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำแบบละเอียดละเอียดให้ดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เวลาที่เราเก็บเต็นท์เนี่ยตัว เต็นท์มันก็จะมีพวกแบบละอองน้ำพวกแบบน้ำค้างอะไรต่างๆ เราก็ใช้วิธีตบๆ เต็นท์เนี่ยให้พวกละอองน้ำมันออกก่อนนะครับ ฝุ่นอะไรต่างๆ หรือเอาพวกผ้าหรือไม้กวาดมากวาดก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เต็นท์เราสะอาดแล้วก็ ไม่ชื้นอะไรเงี้ยนะฮะเวลาเก็บมันก็จะได้ไม่แบบมีความชื้นเข้าไป แล้วก็ทำให้เต็นท์เราเสียหายได้นะครับ
อย่างในส่วนของด้านในเต็นท์พวกนี้นะครับ อย่าลืมปิดพวกหน้าต่างต่างๆนะครับ อย่างตัว The One Touch Tent ตัวนี้ก็จะมีหน้าต่างข้างบนนะ2บานตรงสามเหลี่ยมนะครับ ก็ปิดให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงประตูข้างหลังนะครับ แล้วก็หน้าต่างด้านล่างทั้งซ้ายและขวานะครับ ก็อย่าลืมแบบว่าปิดกันให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเวลาเก็บมันก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของพื้นเต็นท์เนี่ยก็ทำความสะอาดเอาฝุ่นออกอะไรต่างๆครับ เราก็จะได้ เก็บอย่างเรียบร้อยเนาะตัวนี้มันก็จะมีทั้งซิปที่เป็นมุ้งลวดกับซิปที่เป็นแบบประตูด้านนอกเนาะก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ หน้าต่างสามเหลี่ยมด้านนอกนะครับ ก็ ปิดเก็บเข้าไปด้วยนะ เพื่อความแบบง่ายต่อการม้วนของเรานะครับ ถ้า flysheet มีการแบบว่าตอกสมอเอาไว้เงี้ยเราก็ถอนสมอออกก่อนนะครับ อย่าง วันนี้ที่เราใช้งานนะข้างหน้าเราไม่ได้ตอกสมอนะเราพับไว้ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยเราตอกสมอไว้เราก็มาถอนสมอก่อน นะครับ นี้ ก็อันนี้นะครับเต็นท์เราก็จะมีตัว tarp ติดอยู่ด้วยนะเป็น DOD Beetle Tarp นะครับ ตรงนี้เนี่ย เวลาที่ set up เต็นท์อ่ะเราจะกางเต็นท์ก่อนแล้วค่อยกาง tarp มันจะง่ายกว่า แต่ตอนที่เก็บเนี่ยครับผมลองดูแล้วก็คือเราสามารถเก็บเต็นท์โดยที่ปลด tarp ออกมา ทิ้งไว้ก่อน แล้วก็เราจะได้เอาไว้กองของได้ไม่โดนแดดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ใช้งานแบบนั้นได้ แล้วก็ ไปเก็บเต็นท์ก่อนได้เลย ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ตัวเต็นท์ก่อนนะฮะเก็บเต็นท์ก่อน Beetle Tarp เนี่ยก็จะมีตัวเกี่ยวตรงนี้นะฮะที่มันจะเป็นตัว connection กับเต็นท์นะครับ ก็เอาออกก่อนนะ มี5ตัว ตรงนี้นะ อันนี้ก็ปลดออกนะครับ หลังจากปลดเสร็จแล้วก็ปิดประตูของตัวเต็นท์ลงมานะ นี่นะฮะก็ปิดประตูเต็นท์ลงมาให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมาเราก็ปลดตัว ตะขอตรงนี้นะครับ ที่เป็น เสาโครงด้านหน้าตรงนี้นะ3อันนะครับ ฝั่งละ3อัน เรียบร้อยนะครับ มันก็ จะหลุดออกมาแล้ว ถัดมานะครับ เราก็จะปลดตัวเสาตัวนี้ออกมา ก็ดึงออกมานะครับ ปลดเสานี้ออกมาแล้วนะครับ ก็ พับเก็บได้เลย เสานี้ก็จะมีถุงนะครับ ก็เก็บใส่ถุงไปเลย อันนี้ก็พักไว้ก่อน อย่างนี้เวลาเราปลดเนี่ยก็จะเห็นว่า tarp ก็ยังอยู่ได้นะครับเท่าที่ผมลองแบบนี้ เราก็สามารถกองของอะไรเงี้ยให้แดดมันไม่ลงได้เนาะเดี๋ยวค่อยเก็บ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเก็บเต็นท์กันต่อ ถัดมานะครับ ก็ปลดตัวล็อกข้างล่างนะทั้ง4มุมนะครับ แล้วก็อย่าลืมปลดตัวเวลโคด้านในด้วย นี่นะฮะก็จะมีทั้ง4ด้านเหมือนกัน ก็ทำแบบนี้ทั้ง4ด้านนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึง flysheet ออกมานะ พอเราดึง flysheet ออกมาแล้วเนี่ยเราก็พยายามพับให้สันเนี่ยมัน เรียบร้อยนะครับ ดูตามตะเข็บพยายามพับให้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับของมันก็คือดูตามตะเข็บของสันตรงกลางนะครับ ตรงแบบนี้นะ แล้วก็ พับ ให้เรียบร้อย ดึงให้แบบ ตึงเท่ากันนะครับ ทั้งสองด้าน หลังจากนั้นนะครับ ก็พับครึ่งนะฮะ เข้ามาทั้งสองด้าน พยายามทำให้ด้านสองด้านมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ เชือกก็เก็บเข้าไปด้านในได้นะครับ หรือว่าบางคนอยากจะม้วนให้เรียบร้อยก็ทำได้เหมือนกันเนาะ แต่บ้านเราก็จะแบบใช้แบบว่าโยนเข้าไปข้างในก็พอ เมื่อเราทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเสร็จแล้วเราก็พับครึ่งอีกทีนึงนะครับ แล้วก็พับอีกทบหนึ่งนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีเก็บ flysheet นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บตัว inner Tent กันต่อ เริ่มการเก็บ inner นะครับ ก็เริ่มจากการปลด เสาตรงนี้ก่อน อันนี้นะ ทั้ง4ด้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็มาปลด สายตรงนี้นะฮะ ที่ปกติเราจะดึงให้มันกลางใช่ไหม อันนี้เราก็ดึงออก ดึง จับข้างบนข้างล่างอย่างนี้นะครับ ก็ดึงแยกออกจากกันได้เลย ตัวเต็นท์ก็จะยุบลงไปแบบนี้นะครับ โอเค หลังจากตรงนี้เราก็มาถอนสมอได้เลยนะครับ ถอนสมอทั้ง4ตัวที่เราปักไว้ หรือว่าเราปักไว้กี่ตัวก็ถอนออกให้หมดนะครับ มันจะมีข้อต่อตรงนี้นะครับ ที่มันทำให้ก้านเสามันตึงอยู่ เราก็ปลดตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะงอได้ อย่างนี้นะ แล้วก็ทำทั้ง4ด้าน ก็หลังจากที่เราพับนะครับ จะเห็นว่า เต็นท์ตัวนี้มันจะมีกาวชีตติดมากับตัวเต็นท์เลยนะครับ อันเนี้ย ปกติแล้วก็จะไม่ต้องถอดนะครับ ก็ติดไว้อย่างนี้เลย แต่เราแค่ เช็ดทำความสะอาดตรงพื้นกาวชีตนิดนึงนะครับ ให้มันแบบว่าแห้งสนิทแล้วก็ ไม่มีความชื้นติดไปเวลาเราเก็บนะฮะ พอเราพับเต็นท์เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้แล้วนะครับ ก็มาดูที่เสาตรงกลางกันนะครับ วิธีล้มเสาเนี่ยก็คือว่าให้ล้มไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อย่าล้มไปในแนวทะแยงนะครับ มันจะเก็บไม่ได้ อย่างเดี๋ยวผมจะล้มแนวทะแยงให้ดูนะครับ นี่ฮะ แนวทะแยงมันก็จะล้มแล้วมันจะไม่แนบนะครับ ให้ล้มไปด้านใดด้านหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเราดูว่าด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านใดด้านหนึ่งนะฮะล้มไปเลยนะครับมันก็จะล้มได้สุดพื้นแบบนี้ พับนะครับ ด้านที่เราไม่ได้ล้มเนี่ยเข้าไปหาเสา นะครับ แบบนี้ มันก็จะพับได้นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับพับเข้ามาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ทั้งสองข้างนะเหมือนพับปีกเข้ามาอย่างนี้นะสองข้างนะครับมาหาเสาตรงกลางเราพับอีกทบหนึ่งเนี่ย มันก็จะได้เหมือนเป็นทรงรูปเครป คือถ้าเราพับแล้วเราไม่ได้รูปเครปแสดงว่ามันผิด <laughs> ให้ดูแบบนี้แล้วกันนะครับจากตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถ ม้วนได้เลย ม้วนแน่นๆนะฮะหรือจะใช้แบบตัวช่วยกดไปด้วยก็ได้ มันก็จะแน่นขึ้น อันนี้นะครับก็เรียบร้อยในการเก็บ inner แล้วเราก็ยกไป ม้วนกับตัว flysheet ได้เลย โอเคเสร็จแล้วก็เอา ตัวกระเป๋านะครับมา ครอบ ไปนะครับก็ ตัวกระเป๋าเนี่ยมันจะมีด้านที่เรารูดซิปได้ไม่สุดนะครับก็เอา ด้านเนี้ยที่เป็นหัวตรงนี้ครับมาครอบตรงหัวที่มันใหญ่กว่าของเต็นท์นะครับ จะได้ใส่ง่ายกว่าครอบไปด้านบนนี้เลย แล้วค่อยพลิกกลับมา ปึ๊บ อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเรา ใส่แล้วพอดีแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าถูกต้องแล้วนะครับก็รูดซิปปิดได้เลย นี่ก็จะเป็นวิธีการเก็บเต็นท์ DOD The One Touch Tent ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถัดมาเราก็จะไปเก็บ tarp กันต่อนะ อันนี้ถัดมาเราจะมาเริ่มเก็บ tarp กันนะครับตัวนี้ ก็ ถ้าเกิดเรามีของมีอะไรเราก็เก็บขึ้นรถให้หมดเนาะแล้วเราก็ เริ่มเก็บ tarp กันได้เลย อันนี้ก็เริ่มจากล้มเสาลงมาเลย tarp ตัวนี้ก็จะง่ายนะครับเพราะมันมีเสาเดียวเนาะ อีกด้านหนึ่งมันเกี่ยวกับเต็นท์ไว้ถ้าเราเก็บเต็นท์เราก็เก็บง่ายครับ ก็หลังจากนั้นก็ถอนสมอทุกตัวนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับก็จับตัว Tarp อันนี้ฮะให้มันเป็นกึ่งกลางตามตะเข็บตรงกลางของเขานะครับก็ ไล่มาเลย อันนี้ก็ถ้าเกิดเก็บคนเดียวก็สะบัด เราก็สะบัดแบนลงไปกับพื้นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพับ tarp กันนะครับ โอเคขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เอาตัวเชือกเนี่ย ขึ้นไปบน tarp ก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือว่าบางคนอาจจะแบบม้วนเชือกสวยๆอะไรเงี้ยเก็บอะไรเงี้ยแต่บ้านเราก็จะใช้โยนเข้าไปข้างในเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจครับ <laughs> ตรงส่วนของ tarp เนี่ยจะมีตะเข็บอยู่ที่หนึ่งก็ให้เราพับ ครั้งแรกเนี่ยขึ้นไปตรงตะเข็บนี้เลยก็ได้ครับ เป็นเหมือน guideline นะให้เราแบบพับ ในครั้งแรก อันนี้เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะฮะแล้วก็ พับไปทบหนึ่ง โดยให้ขนาดเนี่ยมันเอาตะเข็บตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับ ก็เหมือนเราพับให้เห็นตะเข็บตัวนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะแล้วก็จับให้ตลอดแนว อันนี้พอเราพับ3ทบเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นไปบนสุดแล้วใช่ป่ะแต่ว่าถ้าดูจากถุงอ่ะเรายังเก็บไม่ได้นะครับก็ต้องพับอีกทบหนึ่งนะครับ พับไปอีกทบหนึ่งก็จะเป็นครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็เริ่มม้วนได้เลยเอาจริงๆตรงพับตรงเนี้ยจริงๆแล้วพับยังไงก็ได้ครับให้มันลงถุงได้เนาะแต่ว่าของวิธีการของผมก็จะทำประมาณนี้นะฮะ อันนี้เราก็เริ่มม้วนได้เลย โอเคพอเราม้วนเสร็จแล้วเราก็เอาสายมารัดได้เลยนะครับ แล้วก็ เอาใส่ถุง อย่างนี้นะครับ โอเค ล็อกปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ
ประมาณนี้นะครับวิธีการเก็บหรือถ้าใครเนี่ย ยังไม่เคยดูวิธีการกางสำหรับเต็นท์ตัวนี้นะครับก็สามารถย้อนไปดูนะครับคลิป เก่าของเรานะครับที่ทำเอาไว้นะครับ วิธีการกางเต็นท์ตัวนี้นะครับอย่างละเอียดเลยนะ แล้วก็ เวลาเก็บก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับสำหรับการรีวิวการเก็บเต็นท์ตัวนี้นะครับใครที่สงสัยอะไรก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะครับหรืออยากให้ผมรีวิวของที่ตัวไหนที่ผมใช้นะครับก็บอกกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ